สวัสดีครับ ผม Quality นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้โปรแกรม Execution เวอร์ชันใหม่นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเป็น Bypass กันโปรนะครับ ก็ตัวอย่างก็เป็นกด X นะครับ ก็อันดับแรกเราต้องมีโปรแกรมนี้กันนะครับ แล้วก็ให้เรามาที่สคริปต์ จากนั้นก็ Event Log นะครับ แล้วก็เปิดตรงนี้ แล้วก็รอนะครับ เราทำการหา Resource ของกันโปรกด X นี่ครับ ลักษณะกันโปรกด X ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ให้เราสังเกตตรงชื่ออีเวนต์นะครับ มันจะมีเนี่ยพวกตัวเล็กตัวใหญ่แบบคล้ายๆประมาณนี้เกือบทุกเซิร์ฟนะครับ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเซิร์ฟ ก็ให้เราจำชื่อ resource ไว้นะครับสองอันนี้ โอเค แล้วเราก็เอานี่นะครับอีเวนต์ก๊อปมาใส่ครับ มาที่บล็อกอีเวนต์นะครับ จากนั้นมาที่อันนี้ แล้วก็กด add ไป ทั้งสองอันเลยนะ โอเค พอเราก๊อปเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราต่อไปก็เป็นชื่อ resource ครับ เอาชื่อ resource มาใส่ด้วย มาให้ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ดูดีนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ต้องต้องตรงนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่ติดแล้วเราก็จะโดนแบนนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดใครกลัวไม่ชัดก็กดคลิกขวาตรง payload นะครับ มันจะขึ้นเป็นอย่างนี้ เรามาที่บล็อก event ต่อแล้ว แล้วกด enable ปึ๊บ แค่นี้เลยครับ ก็คือ bypass ติดแล้ว แล้วก็ลองไปใช้โปรดูเลย ต่อไปเราก็ลองใช้โปรดูครับว่ามันติดไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่ติดก็คือโดนแบนแค่นั้นแหละ นี่ครับ เนี่ยปกติก็เด้งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ได้ปกติแล้วนะครับ แต่ว่าแต่ละเซิร์ฟเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ให้เราต้องสังเกตดีๆนะครับ พวกเนี้ย พวกชื่ออีเวนต์แล้วก็ชื่อ resource นะครับ เพราะแต่ละแต่ละเซิร์ฟจะ custom เป็นของตัวเองไว้ เราก็ต้องสังเกตดูครับ วิธีสังเกตก็คือลักษณะมันจะเป็นแบบตัวเล็กตัวใหญ่ประมาณนี้ครับ ต้องลองไปดูเองถึงจะรู้เรื่อง ก็วิธีนะครับ มันก็ไม่จำกัดนะครับว่าจะใช้ได้แค่เฉพาะกันโปรกดเองนะครับ แล้วก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้กับหลายๆกันโปรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก บี ที เอ็น ซี นะครับ หรือว่ากันโปรต่างๆนะครับ ก็มีวิธีของมันเองนะครับ แล้วก็สามารถใช้โปรแกรมนี้ไปหาได้นะครับ จาก Event Log หรือว่า Trigger หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ที่เราในหัวเราคิดได้นะครับ Negative Hook อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าเกิดคนใช้เป็นสามารถดูได้ที่ website นะครับ วิธีใช้ แล้วก็พวกนี้นะครับ บล็อก Event บล็อก Resource อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้หมดนะครับ ต่อไปมาดูที่ dump dump resource นะครับ ที่อัปเดตใหม่ก็คือเวอร์ชันก่อนหน้าเนี่ย เวลากด dump เนี่ย ถ้าสคริปต์เซิร์ฟมันเยอะมันจะค้างใช่ไหมอันนี้ก็อัปเดตใหม่มานะครับ ก็ดูก็จะ dump ได้ปกตินะครับ จะมี debug บอกด้วยนะครับว่า dump ไปถึงไหนแล้ว ก็รอไปนะครับ นี่ครับ พอทำเสร็จมันจะเป็นมานี้เราก็ไปที่โฟลเดอร์นี้เราก็จะเจอไฟล์ที่เราทำไว้นะครับ ทั้งไฟล์รูปภาพ ไฟล์ชื่อไอเทม แล้วก็ trigger ต่างๆนะครับ หรือว่าสคริปต์ของเซิร์ฟเวอร์ ต่อไปก็จะเป็น trigger นะครับ กดไฟล์ เนี่ยก็จะมีปกติเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลย คัดลอกไม่ใช้ได้ครับ ถ้าเซิร์ฟไม่กันนะ แล้วก็ e c o o t e r นะครับ อันนี้อัปเดตใหม่มาก็จะเป็น bypass กันโปรนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เซิร์ฟมันกันใช่ไหมครับ ที่เราต้องเลือก resource อันนี้ก็จะเป็น custom resource นะครับ สามารถใช้ได้ปกตินะครับ นี่มันไม่จำเป็นต้องเลือก resource แบบเวอร์ชันก่อนหน้าแล้วนะครับ เราเลือกใช้กด reset ไปประมาณนี้ครับ ก็วิธีใช้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมจะไม่บอกทั้งหมดนะครับ บอกเป็นแนวทางไว้เผื่อเซิร์ฟมันสามารถกันได้แล้วนี้ครับภายภาคหน้ามันจะลำบากเอานะครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีใช้ก็เข้ามาสามารถเข้าดูได้ที่ Discord นะครับ ก็คือโปรแกรมนี้สามารถทำอะไรได้หลายอย่างมากนะครับ อยู่ที่คนใช้จริงๆนะครับ โปรแกรมนี้ ถ้ายิ่งหัวเราเล่นมาเท่าไหร่ก็ยิ่งทำได้เท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ